การปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์ การปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์ หรือ Polymer Modification คือการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของพอลิเมอร์เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานที่ต้องการ โดยอาจเป็นการปรับปรุงความแข็งแรง ทนทานต่อความร้อน ทนต่อสารเคมี หรือคุณสมบัติอื่น ๆ วิธีการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์ หนึ่ง การเติมสารเติมแต่ง Additive สอง การเติมสารต่าง ๆ เช่น สารตัวเติม ฟิลเลอร์ สารเพิ่มความยืดหยุ่น พลาสติไซเซอร์ สารกัน ยู วี สารหน่วงไฟ สารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์ให้ดีขึ้น วิธีการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์ หนึ่ง การผสมพอลิเมอร์ Polymer Blending สอง การผสมพอลิเมอร์ชนิดต่าง ๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างวัสดุใหม่ที่มีสมบัติผสมผสานกัน ตัวอย่างการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์ หนึ่ง การปรับปรุงความทนทานต่อสารเคมี สอง การเลือกใช้พอลิเมอร์ที่มีความทนทานต่อสารเคมี หรือการเคลือบผิวด้วยสารที่ทนทานต่อสารเคมี จะช่วยป้องกันการกัดกร่อน สาม การปรับปรุงความแข็งแรง สี่ การเติมเส้นใยแก้ว กลาสไฟเบอร์ หรือเส้นใยคาร์บอน คาร์บอนไฟเบอร์ ในพอลิเมอร์จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความทนทานต่อแรงดึง สรุป การปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์ทำได้หลายวิธี เช่น การใช้ครอสลิงกิ้ง คือการเชื่อมโยงข้ามสายโซ่ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความทนทาน กราฟติ้ง คือการต่อสายโซ่พอลิเมอร์ใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติพื้นผิว และการใช้พลังงานรังสี เช่น รังสีแกมมา หรือลำอิเล็กตรอน เพื่อกระตุ้นปฏิกิริยาเคมีและปรับปรุงโครงสร้าง ทำให้ได้พอลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติเฉพาะตามต้องการ เช่น ทนสารเคมี ทนความร้อน หรือยืดหยุ่น